เบิ่งดูค่ะ เบิ่งดูค่ะ มื้อนี้ตาจักรลาวลงสวนอีกแล้ว
เปลี่ยนอาชีพเป็นเกษตรกรจักมื้อนะครับมื้อนี้
ลองมาคักแล้วค่ะ สองมื้อเต็ม
ๆ ร้องมาหลายเมื่อยเลยค่ะ
มื้อนี้ได้มาออกกำลังกายเด้อจ้า
เกษตรกรก็จักมื้อเด้อค่ะเด้อ
โอ้ย งามคักค่ะ พุ้นน่ะ ตาจักรลาวหว่านคะน้าเที่ยวก่อนค่ะ เก็บผัดได้อยู่เด้อค่ะนี่ พุ้นน่ะ ต้นหอมปะหอมก็งามค่ะ นี่ดูค่ะ อันนี้อยากให้เห็นอันนี้ไหมคะ อันนี้ผักกาดหินค่ะนี่ กับหัวไชเท้า ไอ้ใจน้องเขาอยู่หน้าบ้านเอาเม็ดให้ เบิ่งดูค่ะ งามคัก พุ้น มื้อนี้เราลุยสวนจ้า ตาจักร โอ้โห เบิ่งดูจ้า งามคักค่ะ เบิ่งถือไปเบิ่ง บักหุ่งเตี้ยแล้วค่ะ เตี้ยสมชื่อบ่ไปบ่มาเลยจ้า สีดา นาวนี่ก็เป็นหน่วย อันนี้ก็แปลงผักกาดหินของไอ้ใจหน้าบ้านเอาให้คือกันค่ะ เกิดงามคักค่ะ เตี้ย ลุยหยังมื้อนี่
ลุยสวน
ลุยสวน หาหม่องปลูกติ หาหม่องปลูก หม่องปลูกแคบลงแล้ว
แต่ผักชีมาแม่ สอง สอง สอง
น้องหน้าบ้านเอาให้ติ
น้องเพิ่นเอาให้แม่
โอเค เดี๋ยวหา
ผักชีก่อนนะครับเด้อ
จ้า จ้า <laughs> ขมิ้นขาวจ้า